สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับมากันที่เรื่องแรกครับมาสรุปให้รับฟังกันนะครับก็เป็นเรื่องของราฟาเอล วารานนะฮะล่าสุดครับมีรายงานกันออกมาจากมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าแมนยูเนี่ยกำลังกังวลว่าราฟาเอล วารานเนี่ยอาจจะต้องมีการปิดเทอมยาวไปเลยนะฮะพร้อมๆกับลิซันโดร มาร์ติเนสนั่นเองนะครับมิลเลอร์ได้มีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าวารานเนี่ยได้มีการรับการสแกนข้อเท้าแล้วนะครับหลังจากที่มีอาการบาดเจ็บแล้วก็ผลออกมาเนี่ยก็คืออาจจะต้องพักราวๆ6สัปดาห์ได้นะครับซึ่งแน่นอนครับว่าพอมันพักเยอะขนาดนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็น่าจะพลาดเกมที่เหลือสำหรับแมนยูหมดนะครับแต่ทีมงานของแมนยูเนี่ยก็ยังมีความหวังว่าจะมีการเร่งเรื่องของการฟื้นฟูวารานให้ทันในเกมช่วงท้ายๆของซีซั่นอาจจะเป็นในเกม FA ครับรอบชิงชนะเลิศก็ได้ถ้าเกิดแมนยูสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องทำใจแล้วแหละนะครับสำหรับราฟาเอล วารานนะฮะซึ่งสิ่งนี้มันก็สะท้อนไปในเรื่องของตลาดช่วงซัมเมอร์เหมือนกันนะครับว่าในตำแหน่งเกี่ยวกับศูนย์หน้าก็ต้องเสริมแดนกลางก็ต้องเสริมเซนเตอร์ตัวกลางก็ต้องเสริมครับแบ็คขวาอย่างเดียวไม่ได้ฮะเซนเตอร์ตัวกลางก็ต้องเสริมให้มันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นหาตัวที่มีความฟิตมีการลงเล่นแบบสม่ำเสมอเข้ามาลงเล่นให้กับทีมให้ได้นะครับเพราะว่าวารานในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทราบมาเป็นอย่างดีถูกไหมครับว่ามีอาการบาดเจ็บบ่อยในแต่ละซีซั่นนะครับยืนระยะไม่ค่อยได้ถึงแม้ว่าผลงานจะดีก็ตามนะครับโอเคก็รอติดตามข่าวกันต่อไปนะครับว่าจะมีการอัปเดตเรื่องของการพักวารานมากน้อยแค่ไหนนะครับเรื่องที่2ครับที่เอามาสรุปกันก็คือเรื่องของการคาดการณ์11ตัวจริงนะครับก็นัดนี้จะมีการจัดทัพอย่างไรกันบ้างตามรายงานจากสื่ออย่าง MEN นะครับแผนแรกก็เป็นในรายของเดวิด เด เคอานะครับสับประตูเหมือนเดิมแบ็คขวาเป็นดันโลเซนเตอร์คู่เนี่ยเลือกมากไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นเรียนเลิฟกับชอแล้วก็ด้านซ้ายก็เป็นมาเลเซียนะฮะส่วนกองกลางก็คาเซเมโรเอริกเซนแล้วก็ซาบิเซอร์นะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยซาเมลลักเคิร์สจัดออกมาก็คือบรูโน่แรดฟอร์ดแล้วก็อันโตนีส่วนในเรื่องของแบ็กซ้ายก็เลือกมากไม่ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าชอต้องหุบเข้ามานะครับแล้วก็ในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยผมอาจจะมองว่าเป็นวันบิซาก้ามากกว่าที่จะเป็นดาโลนะเพราะว่าตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยมันต้องรับมือกับมิโตมะด้วยนะฮะซึ่งดาโลไม่น่าจะไหวนะครับในมุมมองผมนะแผนที่2ครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็คือแบ็คขวานะครับก็เป็นในรายของวันบิซาก้าแทนดาโลจากแผนแรกนะครับแล้วก็กองกลางก็เป็น ชุดหลักนะฮะก็คือคาเซเมโร เอริกเซนแล้วก็บรูโน่แนวรุกเนี่ยอาจจะมีการใช้วอลเบคอร์สกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็แรดฟอร์ดด้านซ้ายนะฮะด้านขวาเป็นอันโทนี่นะครับก็จะคล้ายๆกันสำหรับแผนที่3นะฮะแต่แผนที่3เนี่ยจะมีการใส่ดาโลมาเป็นแบ็กซ้ายนะครับซึ่งดาโลแบ็กซ้ายเนี่ยก็ลงเล่นมาแล้วนะครับแล้วก็ทำได้ดีด้วยขึ้นมายิงประตูได้บางทีเทนฮากอาจจะยังไม่ไว้ใจมาเลเซียแล้วก็ใช้ดาโลมากกว่าในตำแหน่งแบ็กซ้ายไปก่อนนะครับในช่วงนี้นะส่วนตำแหน่งอื่นๆก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับผู้เล่นจำกัดด้วยส่วนหนึ่งนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับเรื่องของการคาดการณ์ก่อนเกมแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับอีวานโทนี่กันหน่อยมุมมองของดิออนดับลินนะครับซึ่งเป็นอดีตศูนย์หน้าของแอสตันวิลล่าเนี่ยก็ได้ออกมาแนะนำนะฮะว่า Manchester United เนี่ยควรหันไปให้ความสนใจอีวานโทนี่ครับหัวหอกตัวเก่งของทางเบรนท์ฟอร์ดนะฮะซึ่งดับลินเนี่ยบอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยชอบศูนย์หน้าที่มีความสูงใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือศูนย์หน้าที่ตอบโจทย์ครับมีความสูงใหญ่คล่องด้วยแล้วก็ทำประตูแบบต่อเนื่องได้นะฮะโดยในช่วงซีซั่นนี้อีวานโทนี่ลงไปแล้ว32 นัดนะครับยิงไปแล้ว20 ประตูแล้วก็อีก5 แอสซิสต์นะฮะผลงานโดดเด่นมากราคาก็น่าจะไม่แรงด้วยนะครับนั่นคือปัจจัยสำคัญเลยนะครับแต่แมนยูไม่ค่อยมีข่าวนะครับถ้าเกิดไปตามข่าวดูก็คือมีอยู่บ้างแต่ว่าข่าวมันน้อยมากนะฮะสำหรับอีวานโทนี่กับแมนยูส่วนใหญ่ก็เป็นเคนกับโอซิมเฮนเดิมๆนะครับพอพูดถึงวิกเตอร์โอซิมเฮนครับก็มีกระแสข่าวโอซิมเฮนออกมาทันทีครับตามรายงานจากคอริเอเล่เดโลสปอร์ตนะครับมีการระบุออกมานะครับว่านาโปลีเนี่ยได้มีการมองหาทางเลือกตัวแทนของโอซิมเฮนเอาไว้แล้วนะครับนั่นก็คือแทมมี่อับราฮัมหัวหอกของทางโรม่านั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะซื้อนักเตะเข้ามาทดแทนเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็มีการแจ้งไปยังสโมสรแมนยูหรือว่าสโมสรที่ให้ความสนใจนะครับว่าถ้าอยากได้ตัวโอซิมเฮนเนี่ยพวกเขาต้องมาในราคาอยู่ที่120 ล้านยูโรนะฮะก็อึ้งไปตามๆกันราคาสูงมากนะครับก็อยู่ที่แมนยูแล้วแหละว่าจะจริงจังไหมเกี่ยวกับดีลนี้นะครับในรายของแอนโทนีลองกาครับก็มีรายงานจากดิแอตแลนติกครับมีการระบุออกมานะครับว่าเอเวอร์ตันสนใจที่จะดึงตัวอีลองกามาตั้งแต่ช่วงมกราคมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงซัมเมอร์ก็ยังมีโอกาสนะครับแมนยูจะมีการตัดสินใจหรือว่าอาจจะมีการพิจารณาเกี่ยวกับอนาคตของทั้งอีลองกาแล้วก็ฟากุนโดว่าจะเอาอย่างไรต่อไปนะครับในช่วงซัมเมอร์ส่วนในเรื่องของการขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็มีการเล่นกระแสกันออกมาจากหลายๆสื่ออังกฤษแบบต่อเนื่องเนาะอย่างที่ผมบอกกันไปทั้งเทเลกราฟเดอะการ์เดียนนะครับเดอะแอตแลนติกก็เล่นข่าวออกมาเหมือนกันซึ่งมีการระบุออกมานะครับว่าถ้าเกิดแมนยูอยากได้เงินจำนวนมากจากการขายเนี่ยมันมีนักเตะ2คนที่จะสามารถขายแล้วก็นำรายรับเนี่ยเข้ามาสู่สโมสรได้ค่อนข้างเยอะเนี่ยมี2รายก็คือเจดอนซานโชนะครับที่แมนยูสามารถขายได้ในราคาที่สูงนะครับเนื่องจากว่าอายุก็ยังน้อยด้วยนะครับแต่มันก็ยังเป็นเม็ดเงินที่แมนยูขาดทุนอยู่ดีนะต้องบอกก่อนแมนยูซื้อมาแพงแต่ว่าต้องยอมขายแบบขาดทุนแต่ว่ามันก็อยู่ในระดับที่ สูงพอสมควรที่แมนยูเนี่ยสามารถเอาเงินส่วนนี้ไปสมทบกับเงินทุนที่เอาไว้ซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามา อีกหนึ่งรายครับก็คืออองโตนี่มาร์เซียลนะครับที่ก็มีโอกาสที่จะโดนขายในราคาที่สูงเช่นเดียวกันพอๆกับเจดอนซานโชนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าทั้ง2รายถ้าเกิดแมนยูคิดที่จะขายจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับเนื่องจากว่าทั้งคู่เนี่ยมีฟอร์มการเล่นที่ไม่สม่ำเสมอด้วยนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของความฟิตมาร์เซียมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บนะฮะแล้วก็มีเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยสูงนะครับค่าตัวก็อยู่ในระดับที่สูงด้วยเพราะฉะนั้นบิ๊กทีมที่มีเงินเนี่ยเขาก็อาจจะต้องคิดหนักหรือดูเหมือนว่าไม่น่าจะมีบิ๊กทีมที่มีเงินทุนหนาเนี่ยให้ความสนใจนะครับเพราะฉะนั้นการขายมันก็เลยเป็นเรื่องยากกันไปแล้วก็ทีมที่สนใจเนี่ยอาจจะเป็นทีมที่มีงบที่ไม่เยอะสักเท่าไหร่ในการดึงกันแหละนะครับและนี่คือเหตุผลนะครับว่าทำไมการขายเจดอนซานโชแล้วก็มาร์เซียลเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่ถ้าเกิดขายได้ก็จะเป็นการขายที่ได้กำไรสูงมากๆเมื่อเทียบกับ list รายชื่อคนก่อนที่มีการแจกแจงกันออกมาประมาณ10จนถึง15รายชื่อได้ที่ผมเคยอธิบายมาในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับส่วนในตำแหน่งผู้รักษาประตูครับล่าสุดแมนยูเนี่ยก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับผู้รักษาประตูอีกหนึ่งรายนั่นก็คือจอร์จี้มามาดัสวิลลี่นะครับผู้รักษาประตูของทางบาเลนเซียนั่นเองนะครับตกเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายของแมนยูเรียบร้อยนะครับโดยที่แมนยูเนี่ยวางแผนที่จะดึงเงินเข้ามาร่วมทีมมาแทนที่เดวิดกาในแบบระยะยาวนะครับเป็นผู้รักษาประตูที่อายุยังน้อยด้วยครับ22 ปีนะฮะผลงานส่วนตัวอยู่ในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าภาพรวมของทางสโมสรเนี่ยจะย่ำแย่อยู่ก็ตามนะครับซึ่งถ้าเกิดบาเลนเซียเนี่ยยังย่ำแย่อยู่แบบนี้ถึงขั้นที่จะต้องตกชั้นเนี่ยการที่แมนยูจะไปซื้อจอร์จี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องง่ายไปอีกเพราะว่าราคาก็ไม่แรงอีกด้วยนะครับก็เป็นอีกหนึ่งในรายชื่อที่กำลังมีข่าวอยู่ในตอนนี้นะครับส่วนประเด็นของสกอตต์แม็กโทเมเน่ครับก็มีการเล่นข่าวกันออกมาเหมือนกันนะครับโดยมีการระบุออกมาจากสื่ออย่างดิแอตแลนติกครับมีการระบุว่านิวคาสเซิลยังคงให้ความสนใจแม็กโทเมเน่แบบจริงจังนะฮะถึงแม้ว่าจะมีการรายงานกันออกมาว่าเอริก เทนฮากยังมองว่าแม็กโทเมเน่ไปต่อกับแมนยูได้ก็ตามนะครับแต่นิวคาสเซิลแล้วก็เอ็ดดี้ฮาวเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็เตรียมที่จะมีการดำเนินการในช่วงซัมเมอร์นี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยลองมาแล้วในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับแมนยูเองก็อาจจะยอมขายก็ได้นะฮะถ้าเกิดพวกเขาเนี่ยได้เม็ดเงินราคาอยู่ที่ประมาณ50ล้านปอนด์เป็นอย่างต่ำนะครับนี่คือข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมานะเกี่ยวกับอนาคตของแม็กโทเมเน่นะครับ นิวคาสเซิลเพิ่มระดับความสนใจไปอีกนะครับปิดท้ายกันครับเรื่องของเอริกบายี่โรมาโน่บอกว่าเอริกบายี่เนี่ยจะกลับมาที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งอย่างแน่นอนนะครับหลังจากที่หมดสัญญาการยืมตัวตามที่ทางโรมาโน่ได้รับข้อมูลมานะครับแต่การกลับมาของเอริกบายี่ก็ไม่ได้หมายความว่าบายี่จะได้ไปต่อกับทางแมนยูนะซึ่งดูเหมือนว่า นักเตะรายนี้ไม่ได้แบบเป็นส่วนหนึ่งของทางโปรเจกต์เอริกเทนฮากหรือแมนยูในช่วงซีซั่นหน้า เว้นเสียว่ามันจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงก็คืออยู่ดีๆเนี่ยเอริกบายี่ซ้อมเข้าตาเล่นพรีซีซั่นเข้าตาทางเอริกเทนฮากนะครับเทนฮากก็ไม่อยากขายอะไรประมาณนั้นครับแต่เบื้องต้นเนี่ยลำดับแรกก็คือแมนยูพร้อมขายอยู่แล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์นะฮะก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ